ถ้ากลางวันเนี่ยมีเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนโอ้โห โอ้โห ขนาดด่านมืดนะเนี่ย เจ็ดแปดตี้ ผมบอกแค่นี้แหละกระตุก เจ็ดแปดตี้ครับเนี่ยบอกเลยดู
Oh my god.
<laughs> เฮ้ย มันลงไปยังไงโปรแล้วล่ะ มันลงไปยังไงเร็วขนาดนั้น มันยิงไปสิบสามคิว เพราะว่าอยู่ใครมันยิงขนาดนั้น โอ้โห นี่มันผู้เล่นกับ multiverse ครับคนนี้ คนนี้มัน Doctor Strange นี่หว่า เนี่ยเนี่ยมัน Doctor Strange แล้วเนี่ย โอ้ดูมันจะไล่ยิงดิ Doctor Strange ว่ะทุกคน เล่นมาศูนย์เกมคิดดูดิ เอามาลองโปรชัดๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง report คนนี้ดูว่าระบบของ PUBG MOBILE จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะแบนไหมอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับใครที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG MOBILE หรือว่าเกมต่างๆ ตอนนี้ทางเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming เปิดให้บริการเติมเกมได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น PUBG MOBILE PUBG New State หรือว่า Valorant สอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ของแต่ละเกมได้ที่ทางเพจเลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปที่ แอท วิซาร์ดเกมมิ่ง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึง Wizard Gaming อันนี้เดี๋ยวผมจะรายงานนะ ปกติผมจะไม่ค่อยได้รายงานนะ อ่าโกงการเล่น ก็ชัดเจนนะครับ แทบจะ เล่นความเร็วอยู่แล้วล่ะ มองทะลุไหม ไม่รู้ recoil คนนี้นะไฮเบบีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนแบนไหม ผมบอกเลย ผมไม่เคย report เลยนะเนี่ย รู้ยังครับทำไมผมไม่เล่นด่าน Sanhok ทุกคนรู้ยัง นี่นี่แค่หนึ่งในสิบเคสที่เราเจอนะเว้ย <laughs> ผ่านไปสี่วันแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเจอโปรนะ ของวันนั้นก็คือวันที่เอ่อวันที่ยี่สิบแปดใช่ป่ะ เดือนที่แล้วนี่นะครับรายงานไปนะ แล้วก็มีจดหมายมาสองอัน นะครับ อันแรกก็คือวันนั้นเลย ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย เขาบอกว่าไม่เจอโปร <laughs> ไม่เจอโปร นี่ระบบตรวจสอบอะไรของเขาเนี่ย คิวไปยี่สิบเจ็ดในสิบวิเนี่ย มันก็ผิดอัลกอริทึมแล้วป่ะ แล้วมาดูครับ นี่คือสามวันสี่วันให้หลัง ก็บอกว่าตัดสินในขั้นสุดท้ายว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้โกงการเล่น เฮ้ย นี่ PUBG MOBILE มันมีระบบจับโปรได้จริงปะเนี่ย ถามจริง นะครับ แล้วเขาก็บอกว่ายังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายที่สุดอีกนะ คือเขาเขียนว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเราจะสังเกตการผู้เล่นคนนี้ต่อไป หมายความว่า เขาจะตรวจสอบ ไอ ดี เนี้ยต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าโดนแบนเนี่ย มันจะมีจดหมายมานะ จริงๆผมเคยได้รับจดหมายแบบแจ้งแบนมาด้วยนะ แต่ว่าผมเผลอลบไปนะครับ ถ้าใครดู live stream จะเห็นอยู่ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผ่านมาสี่วันก็คือ ไอ ดี นี้นะครับ Hi Baby นะ ยังไม่โดนแบน นะครับ ก็งงเหมือนกันว่ามันชัดเจนขนาดนั้นอะระบบ เห็นไหม ระบบมันไม่สามารถ แบนได้ทันทีไหมทุกคน คือมันต้องรอเวลาตรวจสอบต้องนู่นต้องนี่นั่น หมายความว่าไงครับ หมายความว่าในช่วงหลายๆวัน สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้โปรเนี้ยมันก็ยังใช้สนุกสนุกอยู่ไล่ยิงคนไปทั่วอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแต่ผมคิดว่ายังไงเขาก็น่าจะโดนแบนนะไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันชัดเจนมากๆ คนลุม report เยอะๆแป๊บเดียวยังไงก็โดนแบน แต่ว่าไอ้แป๊บเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วันสองวันไง มันอาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ วันนี้มันใส่ชุดเหมือนเราเลยทุกคน แฟนเราปะเนี่ยไอ้มัมมี่เนี่ย อุ้ย คนรวยว่ะ เฮ้ยเราเจอตี้คนรวยว่ะทุกคน ชุดอีกาเลเวลหกโหรอบนี้รู้สึกว่าเราจะเจอคนรวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ย จะเจอเจ้าพวกยอดมนุษย์หรือเปล่านะครับเอ้ย หัวหน้าการตรวจสอบตรวจสอบโปรหรือว่าอะไร ช่วยตรวจสอบลุงแถวบ้านให้หน่อยได้ไหมพอดีว่าลุงซื้อเรือดำน้ำแล้วไม่มีเครื่องอะครับ <laughs> ตรวจสอบไปหน่อย เฮ้ย <laughs> ธงนี่มัน ทุกคนนี่มันธงของดรสเต็กไม่ใช่เหรอ โอ้โห อย่าบอกนะว่ารอบนี้ เราจำได้เลยธงแบบนี้ เฮ้ยผมลงเช้าอ่ะ ใจเย็นจะพวกมนุษย์ อุ้ยข้างนอกมีเฉย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเหมือนเขาไม่มีปืนอ่ะ มีปืนแล้วเพื่อน เอาไฟไปแทนก่อนนะ โอ้ <laughs> น็อกไปสองแล้ว โอ้นี่นี่มันไอชุดอีกาที่อยู่หน้าล็อบบี้นี่ เอา <laughs> เอาเจอไอตี้นี้ยิง ไอตี้มัมมี่เหมือนเรา ใครจะไปยิงทันวะ โอ้โห เอ็ม สิบหก โอ้โห นี่มันไอคนตรวจสอบปะเนี่ย เออ คอยยังชั่วหน่อยรอบนี้ไม่แหลกสองสามตี้
Nope.
ถ้ารอบเจอธงนั้นเนี่ยแบบอุ้ยลงมาเต็มเลยว่ะสองสามตี้แต่ทำไมมันเยอะจังเนี่ยอุ้ย อุ้ยก่อสาม ถ้ารอบไหนแบบเจอธงเวียดนามนี่คนอย่างเยอะเลยนะ เมื่อกี้ใครมันโดดลงในท่อวะทุกคน มีคนวิ่งอุ้ยเจอแล้ว นี่ เรียกว่ามนุษย์ดักซุ่มยิง <laughs> เราคือมนุษย์ติ๋ม เอ้า เฮ้ยมัน delay อ่ะทุกคน เนาะมัน delay ป่ะ เออเมื่อกี้เหมือนผมยิงเขาแบบน็อกไปนานแล้วแต่มันเพิ่งน็อกเว้ย เหมือนจะแบบ delay เหมือนเราไปไปอยู่โซนไหนวะเนี่ยฮะ กี้ใครโยนระเบิดอะไร อ้าวเงียบไปเลยอ้าวเฮ้ย พอบอกว่าเงียบแล้วมีการยิงกันเกิดขึ้นอ้าว อุ้ย ยิงฟรีเหรอเพื่อน โอ้ยเกือบตาย ไปยิงไปยิงติดขอบหน้าต่างเฉย อุ้ย ตกใจนึกว่าโดนเลโซน โอ้โหมาอยู่ตรงนี้เฉย ชุบกันแล้วแน่เลยครับเนี่ย <laughs> เราจะตายด้วยเลสโซนหรือไม่ อย่านะครับ ผมเป็นคนดีครับ ใครๆก็บอกว่าลุงเป็นคนดี ไม่เชื่อดูที่ผลงานของลุงครับ แต่ผมมนุษย์ น่าจะหมดแล้วนะทุกคน มีแต่บอทแล้วครับ เออ สงสัยแบบว่าคนน่าจะแบบไปลงขอบๆมั้งเกมเนี้ย คนน่าจะลงที่อื่นด้วยนะ ถ้าเกมไหนที่แบบว่าคนลงแบบที่นี่เยอะๆนะ คือที่อื่นจะไม่มีเลยนะ ผมเคยแบบครั้งหนึ่งรอดไปอ่ะ แล้วก็ไม่เจอที่อื่นเลยนะ เนี่ยบอท มีเปล่า <laughs> นักล่าบอทในตำนาน บอทเราไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าคิวว่าบอทเนี่ยสี่ห้าคิวแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มนุษย์งู งูอาบแดด <laughs> คือผมเล็งไปเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ เห็นคานพอดีโห มีงูมาอาบแดดเฉยครับ เกือบโดนแล้วไหมล่ะ
Five minutes later.
เก้าคนสุดท้ายกับวงที่ต้องเรียกได้ว่าใกล้จบแล้วเหมือนกัน แต่เอาจริงๆคือถ้าเล่นด่านโหมดเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนแบบขอบขอบวงนะ ยกเว้นแต่ว่าในบูทแคมป์ไม่มีคนลงอ่ะ ข้างนอกมันถึงจะมีนะทุกคน บอทหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันคนนี่หว่า เฮ้ย แล้วเพื่อนนายไปไหนเนี่ย คนปะวะ <laughs> ไม่กล้าวิ่งไปครับกลัวโดนยิง เนี่ย มีคนที่ใช้สไนยิงอ่ะ แต่ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอ่ะ สามร้อยนี่ เออ มันก็ มันต้องได้ยินเสียงนะ ระยะนี้ก็สามร้อยนะทุกคน โห วงไปอยู่ไอ้ตรง โอ้โห ไอ้ตรงถนนตรงนั้นดีว่า ชิบหายแล้ว ไป เราต้องไปก่อนเลยนะเนี่ย อย่ายิงนะครับ ถ้าผมตายนี่ผมอาจจะพอแล้วนะทุกคน <laughs> หรือว่าต่ออีกเกมนึง โดนงูฉกในบ้านนี่คือแบบเลิกเลยนะ หัวร้อน หัวร้อน เฮ้ย มันยิงเป้าเดียวกับเราอ่ะ เฮ้ย นายนี่ลายลัดเราอ่ะเนี้ย บนเขามีปะวะ ต้องมีตี้ฝั่งนู้นด้วยครับเนี่ย อุ๊ย โอ้โห ไม่ตาย เฮ้ย มันตัวสไนนี่ เนี่ยมันถือ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอาละครับ เจอเป้าหมายแล้ว น่าจะใช่นะ แสดงว่ามันตี้เดียวกับไอหินนะครับ เฮ้ย เราอ้อม อ้อมไปบนเขาได้ปะวะ วงโหเราอยู่นอกวงแล้วเนี่ยทุกคน อ้าว มีสไนอีกคนว่ะ โอ้โห วงมาแล้วด้วยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราอ้อมขึ้นไปได้ไหมเนี่ย มันมีตี้ฝั่งนู้นยิงด้วยครับเอ้ยยังไงไอ้นี่มันวิ่งว่ะ มนุษย์ วิ่งไปเอ้ยอ้า มีอีกคนหนึ่ง โอ้โหนี่มันตัวอยู่บนเขาอยู่แล้ว โอ้ไม่น่าประมาทเลยนี่น่าจะได้แชมป์แล้วล่ะเนี่ยสองหนึ่งตีสุดท้ายโดนวงแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอีกาเหรอเฮ้ยรอบนี้เจอตี้คนรวยแล้วทุกคน เนี่ยเสียงอุ้ยอู้ เฮ้ยนี่มันแก๊งคนรวยว่ะ เฮ้ย โอ้ฟาโลเอ้ยไม่ใช่อะไรวะโพไซดอนอุ้ยฟาโลก็มี <laughs> อีกาก็มีครับ นี่มันตี้คนรวยทุกคนดูดิ ฟาโลขั้นหกสองคนเลยอะ โอ้เอาจัดวะ เฮ้ยรอบนี้เราเจอตี้คนรวยอีกแล้วครับ สองสองเกมแล้วป่ะที่เราเจอตี้คนรวยอะ สงสัยน่าจะเดือดตรงตรงบูทแคมป์น่าจะเดือดแน่นอนเลย มาดูดิว่าจะธงอะไรอันนี้ด่านมืดนะไม่ค่อยอยากเล่นอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า ลงไปตายไวก็พอเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นมาหลายเกมนะนี่อัดไปจะชั่วโมงครึ่งแล้วนะ คือแบบคอแห้งหมดแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหธงนี้อีกแล้วสงสัยจะใช่โอ้ my god โอ้โห เวลาเจอธงนี้ที่ไรมันช่างเยอะซะเหลือเกินโอ้แล้วก็เจอแต่ลูกซองอีกแล้ว ทำไมเราเจอแต่ลูกซองบ่อยอย่างวะ skin ขึ้นรัวๆสวัสดีครับพี่ มันไม่โดนเฮ้ย เก็บของไม่ดูเราเลยทำไมผมยิงไม่โดนวะ เฮ้ยยิงไม่โดนวะผมเบลอแล้วทุกคน ผมว่าผมน่าจะเบลอละ ไม่น่าเลยน่าจะยิงแต่แรก ถ้าใครมาข้างหลังเรา เฮ้ย เฮ้ยมันวาร์ป เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้คนนั้นมันนอนแล้วมันวาร์ปไปทางซ้ายทุกคนเฮ้ยวาร์ปไปทางขวาเห็นปะ อะไรของมันวะ โอ้ยนี่นี่ก็ยิงรัวๆเลย จี เจ็ด เนี่ย เนี่ยเนี่ย ไอ้ที่มันยิงอุ้ยอ้าวมันมีอีกาด้วยว่ะ เฮ้ยมันเอาว่ะเอาว่ะไอ้ข้างหน้านี่อีกาปะเนี่ย ผมว่านะไม่ใช่ว่ะ เอาบังคุดไปเพื่อน ทำไรอ่ะ เอาเก็บของอยู่ โอ้ย จี เจ็ด มันคิวรัวๆเลยว่ะ skin ขึ้นรัวๆเลยอะ สวัสดีครับเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนคือ จี เจ็ด ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยตัว เอ เค มันยิงรัวๆเลยทุกคน เอ้าไอตัว จี เจ็ด นี่หว่า เอ้า <laughs> เขายิงบอทอยู่ผมมายิงเขาเฉย อะไรเนี่ยบอทจะยิง <laughs> อยู่ๆผมก็ยิงเขาได้ซะงั้นนะ เออสงสัยไอ้นี่มันน่าจะเก็บหมดแล้วปะเนี่ย ไม่มีใครแล้วนะ โอ้โหศพเกลือเลยครับไอตัวนั้นน่าจะยิงหมดแล้วครับแล้วเราก็ไปยิงเขาอีกที อ้าวมีเสียงผมว่าบอทว่ะ เฮ้ยผมว่าเราน่าจะออกดีกว่าไหมทุกคน เนี่ย บอทเชื่อไหม เนี่ยบนเขานี่ก็บอทเหมือนกันปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยบ้านปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบนเขาน่าจะคนว่ะ เฮ้ยคนแล้วว่ะบนเขาน่าจะคนว่ะ โอเคยังไม่ออกนะครับ เจอคนละเจอคนละมีกำลังใจเล่นต่อและไอเสียงในบ้านนี่มันคืออะไรบอทยิงอะไรเนี่ย เนี่ยบอทมันยิงคน เอ เอฟ เค เหรอ เฮ้ยนี่มันคนนะเนี่ยไอตัวบนเขาเนี่ย แล้วบอท <laughs> บอทมายิงอะไรเนี่ยครับ มาซ้ำคนไม่มีทางสู้ได้ไงเนี่ยเจ้ามนุษย์บอทนี่เดี๋ยวเราเก็บงานให้ อ้าวไม่ใช่เอ้ยสโมก อ้าวแล้วทำไมเขาสโมกไปนู่น เฮ้ยมันวางแผนว่ะทุกคนเขาวิ่งลงไปนู่นเหรอเอ้า เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเขาวิ่งมาไหนเขาไม่เห็นผมเว้ย วันนี้ด่านมืดกระดานฝนตกทุกคนเป็นไงเนียนครับไม่มีคนเฉยขนาดรอบนี้แบบ โอ้โหขนาดรอบนี้แบบเจอตี้คนรวยเยอะๆนะแต่ว่า ไปตายกันหมดแล้วนะครับไปตายกันในบูทแคมป์กันหมดแล้วนะ เออถ้าเกิดว่ามันมีแต่บอทนี้ผมอาจจะตัดเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนกินไก่เลยแล้วกัน
Five minutes later.
คนนะเนี่ยทุกคนมันสโมกเนี่ย เอาไงวะแล้วเพื่อนเองที่น็อกไปไหนชุบกันแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย ผมน็อกไว้คนหนึ่งอ่ะอุ้ย น่าจะชุบกันแล้วแน่เลยทุกคน เอ้าอยู่นี่ เฮ้ยนี่มันบอดปะเนี่ย นั่นจะบอดนะครับคนนี้ เป็นงูหรือเปล่าเจ้าพวกมนุษย์สองคนสุดท้ายอุ้ยสโมคใครอุ้ยเห็นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันยิงอะไรอะ ยิงอะไรเพื่อน เฮ้ยมีเสียงคาน ใครคานวะ เฮ้ยอะไรอะ
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> งู ทุกคนงูเลื้อยต่อหน้าผมเลย ใครมาคานอะไรแถวนี้ก็ว่าอยู่ อีกคนหนึ่งคานไหมเนี่ยเอาเฮ้ยใช่ว่ะ ทุกคนมันมีคนคาน เจ๊ เฮ้ยมันคานเนี่ยมันคานอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ตี้นี้มันทำอะไรวะ นาย เอา เอาเฮ้ยไฟใส่ตัวเองอีกโอ้โหเดี๋ยวช่วยดับครับ เดี๋ยวช่วยดับ <laughs> เฮ้ยอะไรอะทุกคน <laughs> เออ เอ้ยบทจะกินไข่ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอโอเคงั้นก็ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะทุกคนพอละผมคอแห้งคอแหบหมดแล้วชั่วโมงกว่าจะจะสองชั่วโมงแล้วเนี่ยเล่นไปหลายเกมแล้ว เดี๋ยวไปตัดคลิปต่อแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม